นี่เป็นประเด็น
ท่านรองผู้ว่า
สร้างที่พักอาศัยครับ
ที่อยู่อาศัยใช่ไหม
กรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่
ทำไมลูกดกจังเลยอ่ะ
ภายใน peb li no, yog li cas peb
เรียนที่ไหนแล้ว
ผมเกิดที่นี่นะครับ แล้วก็โตที่นี่ แล้วก็แต่งงานแล้วก็ทำงานหาเงินได้มาก้อนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรามาทำสร้างบ้านเพื่อให้ครอบครัวอยู่ครับ แต่ว่ากลับถูกเจ้าหน้าที่รัฐดำเนินคดีนะครับ ผมว่ามันไม่เป็นธรรมต่อครอบครัว ก็เลยวันนี้ก็เลยมายื่นหนังสือ เพื่อขอร้องขอความเป็นธรรมกับท่านประธานคณะกรรมการ กรรมการธิการ
ก็เป็นเคสหนึ่งซึ่งเรียนว่าเราจะเข้าไปแล้วก็ศึกษาหาทางช่วยเหลือครอบครัวยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่ลูกเนี่ย ครอบครัวนี้มีหกคน แต่ถูกดำเนินคดี ก็เป็นเคสหนึ่งของคณะกรรมาธิการเรามาเห็นภาพพื้นที่จริง จะนำสู่การศึกษาและแก้ไขให้ความเดือดร้อนของกลุ่มชาติพันธุ์ในบทบาทหน้าที่ของเราที่เราทำงาน วันนี้เราก็ได้รับทราบปัญหาเหล่านี้เพื่อนำสู่การแก้ไขให้พี่น้องเราเนาะ โอเคนะคะ